เพิ่นมาให้แล้ว เพิ่นมาให้แต่ต่องวดพุ่น เพิ่นสิค่อยลงมา
อ่า
ลงมาขึ้นไป เพิ่นสิลงมาบอกสามมื้อ
ฟัง
สามตัวบน
เอาก่อนที่เข้าไปชมคลิปไปฟังพ่อเซียนกับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลาง เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม ตามคำเรียกร้องที่ FC รอคอยนะครับเนาะมานาน เป็นหยังคือบ่ไปตามพ่อเซียนให้แน่ว่าท่านว่า โอ้ครับ ก็มีเหตุฉุกเฉินครับ FC ครับผม ยานพาหนะเพิ่นป่วยก็เลยเข้าโรงพยาบาล <laughs> 3-4 มื้อครับ FC ครับผมแล้วก็ไปป่วยอยู่สกลนครอีก มาป่วยอยู่อุดรธานีอีก โอ้ยเนาะครับเนาะ เอางวดนี้แหละครับ FC ครับผม รางวัลที่ 1ต้องเป็นของเรา เพราะว่าผีหัวหล่อนเพิ่นนี่บอกงวดแรกหกตัวนี่ก็รางวัลที่ 1เนาะครับเนาะ งวด 2เป็นเลขล่างครับ งวดที่ 3นี่คงสิเป็นรางวัลที่ 1เช่นเคยครับ FC ครับผม เอาพ่อเซียนเพิ่นก็ถ่ายเนาะครับ FC ครับผม ขอบอกไปฟังเพิ่นสิเว้าสู่ฟังเลยครับเด้อ
ฟังนึงหันเจ้าให้เลขกัน
เออ
036 บ่พ่อ เอาเลขก็ยังเลขย้ำเนี่ย เลขย้ำ ผีมาย้ำ เขามาย้ำให้ เขามาย้ำให้
มันฮ้อนเนี่ยพ่อ ยับเข้ามา
โอ้ เป็นหยังหรอก
โอ้ย ว่านี่มันฮ้อน มันฮ้อนนะ เออ เข้ามาอีก เข้ามาอีก
เออ ได้อยู่
ปฏิแดดเผาหัวล้านเนี่ย
บัดนี้ วันนี้มันมาให้แล้ว
เออ
ให้แล้ว
เอาเป็นจังไดว่าจะว่าไงให้ฟังแน่น
ครับผม สวัสดีครับผม
ครับผม สวัสดีพ่อเซียนครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดี
เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้เขียนให้
ครับผม เออ คือว่าได้ยินข่าวว่ามีตัวตายตัวแทนจังไดก่อน เว้าให้ฟังแน่
ว่าจังไดสิว่าซั่น
เออ
เอางวดที่ผ่านมาเป็นไง เอาก่อน
เออ เอางวดที่ผ่านมาก่อนนั่นบ่
ถืกใส่ที่ว่าให้ 306 อยู่นี่
เออ เอา 306 ว่าถืกจังได
เอาจังแล้วล่ะ
เอา ผู้ใดว่าบ่ถืก
36 เลย เพิ่นเขียนย้ำไว้เลย
เออ เพิ่นมาย้ำให้ว่าติพ่อ
เพิ่นมาย้ำให้ 36 ก็ยังว่าแล้ว
โอ้ นั่นนี่ล่ะ
ก็ซื้อ 0
บ่ถืกจังไดวะติ
36 ก็ถืก 10 ใบ
นั่น คุณพ่อเพิ่นก็นำเอาอยู่หั่น เพิ่นมีสามตัวพี่น้อง
บาดนี้ 865 นั่น
อ่ะ
เพิ่นก็มาย้ำให้
ครับ
เพิ่นว่า 8 ระวังมัน ระวัง เพิ่นก็ 8 เพิ่นก็ว่าระวัง
โอ้ อันคลิปชุดนั้นน่ะพ่อเซียนว่าเขาอันมาเปลี่ยนเลขกันนะ
เออ
เออ คลิปมาเปลี่ยนเลขเด้อครับเด้อ FC ครับผม
ครับผม
ลงให้แต่สาม
งวดนี้เพิ่นมาให้สามมื้อติดกัน
โอ้
มาย้ำสามมื้อติดกันเลย
เออ สามมื้อติดกัน
ฟังคักคักครับ FC ครับผม
โอ้ โอ้
เพิ่นมาให้
ตั้งแต่ต้นงวดเลยบ่พ่อ ว่าจังได
เออ เอา
วันที่ 1 มื้อวันที่ 1
เออ
อ่ะ
วันที่ 1วันที่ 2ที่ 3ที่ 4
เอานี่หลักฐานยืนยันให้เบิ่งเนี่ย
งวดที่ผ่านมาพี่น้อง
ที่ผ่านมา
สิว่าบ่มีบ่เห็น
บ่เห็นบ่แม่นดิ
กัน
เพิ่นก็บอกว่าซับกันไปซับกันมาเด้ออยู่
มันมีเลขแค่นี้พี่น้องเอ้ย
เออนี่
มีเลขแค่นี้ครับผม
เก็บหน้าจอเราไปเบิ่งครับของแท้เด้ครับ
ก็เลยซื้อ36ไว้
เออ
บ้านนี้เลข0 306มันบ่เคยออกจักเทีย
ครับผม
ก็เลยซื้อ036ซื้อไว้
เออ
ซื้อไว้กันล่าง
เออ
กันล่างเลขกันล่าง
เออ
เพราะว่าเพิ่นมาให้36
ครับ
เพิ่นมาเขียนใส่อ่างให้
โอ้
งวดนี้
อ่ะ
เพิ่นให้เขียน2ตอน
สองตอน
เออ
เป็นจังได๋พ่อคือว่าเขียนสองตอน
ตอนแรกเพิ่นให้ตอง3
ว้าย
เออ
มันสิซื้อง่ายตัวพอ
เออ
ตอง3บาดนี้คืนที่สองมา คืนที่สองมาเนี่ยเพิ่นมาให้3ตัวบน
โอ้บนเลย
เออ
โอ้
เดี๋ยวล่ะเอ้า
ระบุเลยบ่พ่อ
เออ3ตัวบน
ผีหัวหลอนนี่บ่
เออเพิ่นมาให้แล้วเพิ่นมาให้แต่ตองวดเพิ่นสิค่อยลงมา
อ่า
ลงมาขึ้นไปเพิ่นสิลงมาบอก3มื้อ
ฟังแต่ว่าสามมือซ้อนแม่นบ่พ่อ
3มื้อซ้อน
พี่น้องเอ้ยเพื่อได้โชคได้หมานำคุณพ่อเด้อมืองัดนี่เด้อ
เพิ่นมาย้ำให้เลขตัวเก่า
หืม
บาดนี้
ห่วยเก่าหลายเก่าเด้อพ่อเอ้ย
เลขตัวเก่าที่ออกได้เลขออกยากมันออก063
โอ้ยเอาอีกและบาดนี้
เพิ่นย้ำบนบ่ได้ย้ำล่างแถวนี้ระวังแต่เลข0
โอ้
งวดว่าหันบนออกตัวนี้
บนออกกัน
6
เอ้ย687
งวดก่อนพุ่นจังแม่น
เอองวดก่อนค่อยแม่นอัน
63
63
3เพิ่นมาย้ำตัวเก่า
ตกเก่าตัวเพิ่นบอกที่ถือมาเนี่ย
เออเพิ่นมาย้ำให้แค่นั้นเพิ่นให้063
063
เออ
โอ้ยมันซื้อง่ายไปนั่นตัวนี้ไง
เพิ่นย้ำเพิ่นจะย้ำว่าระวังแต่เลข0ระวังแต่เลข0
063งวดประจำวันที่16เนาะพอเนาะ
16 เมษายน
เออเอาพี่น้องชัดเจนบานนี่
เลขตัวหนึ่งเพิ่นย้ำให้เพิ่นให้อาจารย์เป็นเลขหนาคือตอง3
อืม
เพิ่นให้มาแค่นั้น
ตองสาม
เออ
อ่า
33063
โอ้
333063
เออ
หกตัว
หกตัว
เอา เขียนหกตัวลงไว้ครับ FC ครับผม
สาม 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 สามตัว
สามสามตัว
เลขล่างอัน ถ้าออกได้คือออก79
79
ล่าง
ล่าง
อืม
3 3 3 0 6 3แต่ว่าเพิ่นย้ำสามตัวคือ063
ย้ำแห้งที่สุดคือ063
โอ้
เพิ่นบอกให้ระวังแตะเลขศูนย์
ระวังเฮ็ดจังไหนพอระวังแบบไหน
ก็บ่รู้อาจมันสิเปลี่ยนอาจมันจริงไหนก็บ่รู้
แต่ว่า63นี่ยืนแข็งแรงเลย
ยืนคือยืนตายตัวเลย เพิ่นบอกว่า063ยืนตายตัวแต่ระวัง แต่เลขศูนย์
เอาอีกแล้ว
863ออกไปแล้ว
เออ
อ่า
563
เออ
อืม
ออกไปแล้ว
อืม
ให้ระวังแตะเลขศูนย์ว่าติ
ให้ระวังหกและเลขศูนย์
มันสิมีการเปลี่ยนแปลงติที่จังได
ก็บ่รู้
เพิ่นให้วางซั่น
เพิ่นนี่วางซั่นระวังแต่เลขศูนย์
โอ้
ระวังอย่างตัวเดียวตัวนี้ เพิ่นให้ระวังเพิ่นทุกเที่ยเพิ่นบอกให้ระวังแต่เลขท้าย
อืม เออ
คืองวดวันหนึ่งหันเพิ่นละให้ระวังเลขท้าย
อืม
มันเป็น865เพิ่นก็บอกว่าเลขท้ายให้ระวัง งวดนี้เพิ่นให้ระวังเลขศูนย์เลขหลักร้อย
ให้ระวังหลักร้อย ย้ำสามตัวบน ส่วนเลขล่าง 79
79
เพิ่นบอกไว้จังซั่น
มันเพิ่นบอกว่าระวังแต่เลข79เลข79
อืมอืม
เพราะมันเป็นเลขบังคับ
โอ้เป็นเลขบังคับ
แล้วก็เลขบังคับเพิ่นก็บอกแล้วเพิ่นมาย้ำสามคืนผมเนี่ยสามคืนติดกัน
เอาเลขตัวนี้
เลขชุดเนี่ย
เออ
ย้ำสามขึ้นติดกัน
เออ
ตัวเดียวเลย063เนี่ย
เออย้ำสามคืน
โอ้
ให้ระวังแต่เลขศูนย์บัดนี้
เออ
อืมต้องเป็นยังไงเนาะ
เกิดมันเป็นเลขหาเป็นยังไง363คือ
จักแล้ว
อ่า
คือระวังเนาะ
มันมีตัวแทนบ่ล่ะพอเลขศูนย์ที่ว่าระวังนี่มัน
คือเราว่า ก็บ่รู้คือกันอาจสิเป็นเลขมันมีหกสิเป็นหลักร้อยอีกก็ได้
โอ้
อืม
นั่น อาจศูนย์ก็สิเป็นหกก็ได้นั่นเสียนะ
อืม
เพิ่นให้ระวังแต่เลขศูนย์ แต่63เพิ่นให้ตายตัวเลย
อ่า
และเพิ่นก็ย้ำว่าให้ซื้อตัวนี้ให้063
เออ โอ้
ถ้าออก063นี่
เป็นไรพอ
สิอยู่ประมาณ
จักล้านพอ
เอาแค่200,000พอ
โอ้
โอ้
แห่งวัดหยุมไปแล้ว
บ่ทันซื้อ
แต่ว่ากัน
แต่ว่าไปสั่งเขาซื้อไว้แล้ว
โอ้
1,000
จองไว้แล้วว่าเถาะ
จอง
ย้ำ
บ่ได้จองซื้อ ซื้อต่อๆ กันเลย